รายได้ที่ในการคัดแยกขยะต่อวันเนี่ยได้ประมาณเท่าไรครับที่นำไปขาย
ทีก็มันไม่แน่นอนค่ะพี่บางทีก็สองร้อยกว่าบาทสามร้อยแล้วแต่ เพราะว่าวันไหนเขาไม่เก็บสินค้าเราก็ได้เยอะแต่พวกหลังรถเขาไม่เก็บสินค้าเนี่ยแม่บ้านไม่เก็บเนี่ยถ้ามาทิ้งที่นี่มันก็ได้เยอะ แต่ถ้าวันไหนเขาเก็บกันก็มาก็มีนิดๆหน่อยๆก็พอได้ มันก็ต้องทำอ่ะ มันก็ดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นอาชีพที่ว่าสุจริต ถึงมันจะเหม็นถึงยังไงมันก็เป็นอาชีพที่ดีไม่ต้องขอใครกิน
พี่ก็แยกเป็นพวกขวดพลาสติกบ้างเป็นแก้วพลาสติกบ้างอะไรก็เอาไปชั่งกิโลขายอะค่ะ <laughs> เป็นพวกกระดงกระดาษอย่างเงี้ยพี่ก็แยกออกต่างหากค่ะพอได้ ใช้อยู่อะค่ะพอได้กิน ขนม <laughs> อะไรมั่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ถ้าคิดเป็นอาทิตย์ก็อาทิตย์หนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทอะค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะสร้างศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะที่อ่อนนุชเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการ การคัดแยกขยะและเอาขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่คือเราจะสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ในการเอาขยะเนี่ยมาคัดแยกเลยว่าอันไหนเป็นพลาสติกกระดาษเป็นแก้วเป็นโลหะอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มาแยกเช่นขวดหนึ่งใบ สามารถแยกอะไรได้บ้าง แยกฝาจุกออกแยกฉลากออกแล้วก็ขวดออกแล้วก็เอาขยะที่เป็นขวดเนี่ยมามาย่อย มาย่อยแล้วก็เอานำกลับมาใช้ใหม่
อันนี้ราคาเดียวกันค่ะ แต่ว่าฝาอย่างนี้มันเป็นพลาสติกสีค่ะ
ทำแต่งานไง หนักอย่างเดียวเด็กรุ่นใหม่
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า
คอมกันไง คนละยุคกัน
ถ้าลูกหลานไม่รังเกียจอาชีพนี้นะคะ สามารถเลี้ยงตัวเองได้
อืม
ค่ะ รายได้ดีกว่าจบปริญญานะคะ อย่างอาชีพพวกป้าเก็บตำถังขยะ ก็กล้าใช่ไหม คนจบปริญญาไม่กล้าละเก็บในถังขยะนะคะ อย่างพวกป้านี่เก็บได้หมด
อืม
คือไม่อาย
คนขับแท็กซี่ยังพูดให้ฟังเลย
ค่ะ
บางครั้งบาง
เอ่อ ไปได้เลยก็ได้ครับ
อันนี้มันเป็นแบบเอ่อผีเสื้อ
เลยครับ ขอบคุณนะครับ
ฉันอยู่โคราช
ครับ
จ้ะทีนี้น้องสาวบอกว่าป้ามาขายของในวันละร้อยสองร้อยไปหาเก็บของเก่าไหม ทีนี้ตอนแรกมาเนาะป้ามีมาหกร้อย ป้าก็ต่อทุนมาเรื่อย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 มันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะ
ครับ
ทีนี้
อืม
พอมีทุนหกร้อยจากหกร้อยก็เป็นพันทีนี้ก็จ้ะทีนี้ก็เล่นหลักพันเรียกหลักหมื่นแล้ว
<chuckles> <chuckles>
<laughs> อืม
แล้วขยะมันเป็นของไม่ต้องลงทุนมากใช่ไหม
จ้ะ ไม่ต้องลงทุนมากที่จริงป้านะขายก๋วยจั๊บขายน้ำแข็งใสน้ำปั่นนะอยู่หน้าโรงพยาบาลเปาโลเนี่ย
อืม
ขาดทุนถึงเวลาแขกก็มาเก็บเอาตังค์ไปหมด
อืม
<laughs> เป็นยืมเขาอะ
ครับ
ลืมยืมรายวันทีนี้พอป้าหันมาหาแบบนี้มันก็ ถูกช่องทางไม่มีหนี้มีสินใครเขาอย่างเงี้ย
อืม อาชีพเก็บของเก่าขาย บางคนอาจจะมองว่าเป็นอาชีพที่ต้อยต่ำ แต่ความเป็นจริงแล้ว เป็นอาชีพที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่ง ด้วยการลดปริมาณขยะ ให้กับชาวกรุง ที่ขยะทุกวันนี้แทบจะล้นเมือง ไม่เป็นไรครับ
ทำสะอาดบ้านแล้วก็ ไปแจกใบปลิวไปทำก่อสร้าง ก็มามองเห็นความยากจนของสมาชิกที่นี่แล้ว ทางกรมพัฒนาเขาก็ให้ตังเรามางบประมาณ สองพัน บาท ให้มาตอนแรกก็พากันกินหมดใช้หมด เราก็ไม่ไม่เกิดไอเดียอะไรที่จะเกิดขึ้นมาเป็นหลักแหล่ง กลับมาอยู่สามปีแรกไม่ได้พัฒนามีแต่การทะเลาะเบาะแว้งกันในชุมชน มามานั่งคิดกันว่าพอดีรู้จักกับยายบ้านนี้เขาไปเซ็นข้าวเซ็นไข่เขา เขาไม่ให้เซ็นแล้วเขาก็ด่าว่าให้พอเสร็จสุดท้ายเราก็เลยถามว่า เรามา ทำเป็นร้านค้าคัดแยกขยะแล้วก็เอาขยะไป ขายแล้วก็ซื้อสินค้าเข้ามาทำเป็นสหกรณ์เล็กๆดีไหมเพื่อแก้ปัญหาในชุมชนสมาชิกทุกคนเขาก็บอกว่าเห็นด้วย
การประดิษฐ์ของจาก
ถ้าพันแล้วซื้อเครื่องใหม่เลย อย่างกระป๋องกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยเราก็จะมาทำเป็นตะกร้าเป็นกระเป๋าสะพาย หมวกเอาไปขายได้แล้วก็ ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยเราก็ เราก็จะเก็บมา เก็บมาเราโดยเราไม่ต้องไปทิ้งให้ เป็นภาระของถนนหนทางเกลื่อนเราก็เก็บมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ทำดอกไม้เนี่ยขายได้ดอกละยี่สิบบาท
อืมครับผม
พอขายได้แล้วเนี่ยเราก็จะมองว่า เอ๊ะทำไมขยะ ขยะมันมีมีคุณค่าแล้วทำไมทุกคนมองข้าม